ดังเวลาเดิมอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ตั้งเวลาไว้หรือ ทำไมมันถึงได้ดังไม่ยอมเลิกดังสักที ฮะ จอดเด่นเนี่ยนะ ดังเวลาเดิมอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออ ลูกเมียเดือดร้อนไปหมดแล้วผมอะ
ยี่หนึ่งสองสี่ ผมจะส่งไลน์บอกเขา
ลูกเมียตื่นนอน
แล้วแถมไม่ได้เอากุญแจไว้ให้ด้วยนะ
เหรอ
เออเนี่ยไม่ไม่ได้มีเลยเนี่ย
ลูกเมียเดือดร้อนสองคืนละ
สองคืนสองทีแล้วเนี่ย
เออ
เวลาเวลาเดียวกันละมั้ง
ใช่ เวลาเดียวกันเลย
เออทำไมมันตั้งมันตั้งอย่างนี้ฮะ
กำลัง กำลังหลับเลย มันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น
ยี่สิบสองสี่
นี่มันดัง มันดังแค่ครั้งเดียวนะ มันไม่ใช่ดังหลายครั้งเหมือนแต่ก่อน
เอออันนี้มันยาวนั้นเนี่ย
ยาวยาว
ยาวเพราะแล้วแถมไม่มีกุญไม่มีกุญแจให้เราอีก
<laughs> เมื่อเย็นได้เห็นฝ่ายบุคคลเขามาเอามาเอามาจอดอยู่ ผมนั่งมองอยู่ ฝ่ายบุคคลก็ขับไปมั้งฝ่ายบุคคลผู้หญิงอะ
เออ
ผมก็นึกเขาเอาไปแก้มา โอ้อย่างนี้
เอ้งวดก่อนนะเฮียแจ้งไปยัง
ไม่ได้แจ้งวันนี้ผมไม่อยู่ ผมไม่ว่าง พอได้ยุ่งยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวผมจะส่งไลน์ไปบอก
ก็เลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะต้องเข้ามาคุยกันแล้วเนี่ย เพราะมันมันเดือดร้อนอะมันมันไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้งพี่ยาม เมื่อหนที่แล้วก็บอกแล้วเมื่อหนที่แล้วสิบเก้าครั้ง
อ่า
สิบเก้าคืนนะที่ผมตื่นกันมา
อ่า
เออมันบางคืนก็เป็นสิบเที่ยวใช่ป่ะ
ครับ
บางคืนก็ห้าหกเที่ยวอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้ง
ครับครับ
ก็ไอ้แทนที่ว่าจะมาแก้ไขให้นี่กลับเอามาจอดแยะ เมื่อวานเมื่อวันเมื่อวันซืนเนี่ยไอ้ไอ้เด็กๆพวกนั้นเขาล้างรถกันอยู่ใช่ไหมเมียผมประชุม ผมก็เดินผมก็เดิน
อ๋อไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บนี่ขับออกไปนี่หว่า
ผมก็เดินมาบอกเขาใครนะ
ไอ้จิ๊บขับออกไปไม่ใช่ฝ่ายบุคคล
ผมเห็นว่าคนเดินออกมานะ
ไปด้วยกันมั้ย
ไม่รู้ไปกับสองคนผู้หญิง
ผู้หญิงสองคนใช่ไหม
เออผู้หญิงเป็นคนเป็นคนใช้
ผมยาวๆสูงๆเหมือนกัน
เป็นคนใช้ป่ะ แม่บ้านน่ะ
ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่เขารายงานบอกว่าเป็นจิ๊บชื่อจิ๊บ
เหรอ
เออ
เป็นแม่บ้านแล้วเป็นอะไรเมื่อวานเนี้ยไอ้ไอ้สองตัวนี้เขามาคาบรองเท้าไปอยู่ แม่มัน ครั้งสองครั้งเราก็ว่าเออมันก็ นี่ มันเงียบไปนานแล้วแทนที่ว่าจะแก้ไขให้มันไม่ได้แก้ไขเอามาเอามาวางไว้อีกแล้ว
ปีหนึ่งแล้ว มันไปตั้งหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกพี่ยามมันเออมันมันต้องมีระบบตั้งมาอะไรมันมันต้องมีคนทำ มันเป็นไปไม่ได้แล้วว่าที่ว่าจะเอ้ยมันเป็นสัญญงสัญญาณบ้าบออะไรมันต้องมีคนทำแต่ถามว่าจะทำมาเพื่ออะไรอ่ะ ผมไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องคุยแล้วมันมันมัน
คุยเลยคุยเลย
นี่ผมไม่เคยไม่เคยคุยคุยกับเจ้านัดคนเดียว นะกูจะต้องคุยกับไอ้ทางไอ้เสียไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้เรื่องอะ
คุยกับเถ้าแก่เลยแต่ก่อนน่ะเอารถไปจอด ตรงโน้นตรงนี้พวกผมก็คอยเดือดร้อนไปด้วย
<laughs>
โอ้ย
เออ